นิทานเรื่องเสียงหัวเราะในท้องทุ่ง กาลครั้งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา ชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทุกเช้าเสียงไก่ขันและเสียงควายร้องเป็นสัญญาณให้ชาวบ้านออกไปทำงานกลางทุ่ง ในหมู่บ้านนั้นยังมีเด็กชายชื่อสโหน เขาเป็นเด็กขี้เล่นพูดเก่ง แต่บางครั้งก็ชอบแกล้งเพื่อนมากจนเกินไป จนเพื่อนๆหลายคนเริ่มไม่พอใจ วันหนึ่ง สโหนแอบซ่อนรองเท้าของเพื่อนชื่อคำปันไว้หลังยุ้งข้าว คำปันพูดขึ้นว่า สโหน เอ็งเห็นรองเท้าของข้าไหม หาอยู่ตั้งนานแล้ว สโหนหัวเราะ บ่ฮู้ บ่ฮู้ แต่บ่บอกดอก ฮ่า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  คำปันตอบกลับไปว่า เล่นแบบนี้มันบ่ม่วนเด้อสโหน ข้าต้องใส่ไปนา คำปันเดินออกไปด้วยความไม่พอใจ ทิ้งให้สโหนหัวเราะอย่างสะใจ แต่ไม่นานนัก สโหนก็ถูกเพื่อนๆหลายคนเริ่มตีตัวออกห่าง ไม่คุยด้วย ไม่ชวนไปเล่น เพราะรำคาญนิสัยที่ชอบแกล้งของเขา วันถัดมา สโหนออกไปทุ่งนา เขาเจอวัวของครอบครัวเพื่อนติดบ่วงเชือกกำลังดิ้นทุรนทุราย ถ้าไม่ช่วยก็คงจะบาดเจ็บหนัก สโหนพยายามช่วยอยู่คนเดียว แต่เชือกแน่นมาก จึงร้องเรียกเพื่อนๆ คำปัน มื้อนี้มาซอยข้าที วัวของเจ้าติดบ่วง คำปันลังเล สโหน เจ้าบ่ได้แกล้งข้อยอีกแม่นบ่ สโหนพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ของแท้เด้อ บ่ได้เล่น มื้อนี้วัวเจ้าสิเป็นอันตรายอีหลี เพื่อนๆได้ยินความจริงในน้ำเสียงของสโหน จึงรีบมาช่วยกัน ทุกคนช่วยแก้มัดจนวัวรอดปลอดภัย คำปันถอนหายใจด้วยความโล่งอก แล้วหันไปพูดกับสโหน สโหน เจ้าเห็นบ่ ถ้าเล่นตลกทุกมื้อ เวลามีเรื่องจริง คนสิบ่เชื่อเอาเด้อ สโหนก้มหน้า ข้าเข้าใจแล้ว มื้อนี้ข้าสัญญาสิเลิกแกล้งเพื่อน ข้าสิหัวเราะไปนำกัน ในทางที่ถูกที่ควร ในทางที่ม่วนแท้ๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สโหนกลายเป็นเด็กที่สร้างรอยยิ้มให้เพื่อนๆด้วยความจริงใจ ไม่ใช่ด้วยการแกล้ง เพื่อนๆก็ยอมกลับมาคบหา เล่นสนุกกันเหมือนเดิม ข้อคิดจากเรื่อง การหัวเราะที่แท้จริงต้องเกิดจากความสุขใจ ไม่ใช่จากการทำให้ผู้อื่นลำบากหรือเสียใจ หากเราใช้ความสนุกในทางที่ผิด วันหนึ่งอาจไม่มีใครเหลืออยู่ข้างเรา แต่ถ้าเราทำให้ผู้อื่นยิ้มอย่างจริงใจ ความสุขนั้นจะกลับมาหาเราเสมอ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ